นะครับ หลังจากที่เรา ทิ้งให้แลกเกอร์เซตตัวครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ มาดูชิ้นงานแล้วครับ แดงแก้ว ประกายมุกทองเรา สวยๆครับ แลกเกอร์ช่ำๆโม ครับดูเม็ดครับดูเม็ดมุกเราครับ เม็ดมุกเรา สุดยอดครับ เม็ดมุกเรายิบระยับเลยครับครับเม็ดมุกเราสะท้อนแสง อ่า เป็นแดงเหลือบทองนะครับ ตัวจริงโคตรสวยเลยครับ บอกตรงว่าสวยมาก เป็นสี สีพ่นรถยนต์นะครับ เป็นผสม ไปผสมมานะครับ เป็น แดงมุกทองนะครับ เป็นสีเป็นการทำสี สองขั้นตอนนะครับ เคลือบด้วยแลกเกอร์ ทู เค งานที่สวยครับ แล้วก็ทำการ แปลงหัวระบายไอเป็นหัว สาย fitting นะครับ เป็นหัวสายแบบ fitting สายซิ่งครับ สายระบายไอแต่งซิ่งนะครับ เอาไปใส่กันสวยๆครับ สนใจทักมาครับ ขายกันถูกๆ ไม่มีขายไปสร้างตึกสร้างบ้านครับ ขายพอมีค่า มาม่าครับ สวยๆครับ แดงแก้ว